สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักร้อยบน ประจำงวดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์แล้วมาดูการวางสูตรหลักร้อยบนนะคะ ในชุดมาตรฐานนะคะสำหรับชุดนี้นะคะแป๊บหนึ่งเนาะเขียนไว้ก่อนนะ ชุดโอเค ชุดมาตรฐานนะคะท่านผู้ชมอาจารย์วางให้ตามนี้เลยเนาะชุดมาตรฐานก็จะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูของเก่านิดนึงเนาะของของงวดเก่านะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้เหมือนแบบนี้เลยเนาะเราได้หลักร้อยเด่นมาที่สองตัวคือแปดกับศูนย์ออกมาที่แปดหกสามนะคะ ของวันที่สิบหกธันวาคมนะ เดี๋ยวอาจารย์จะหาแนวทางหลักร้อยที่เอ่อเดินดีๆฝากให้ท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้ อันนี้ของงวดวันที่สองนะคะเน้นไปที่ชุดมาตรฐาน เขียนปุ๊บทาปั๊บอ่ะประมาณนี้ อันนี้เริ่มตั้งแต่สูตรแรกนะคะ สูตรที่หนึ่งนะสูตรที่หนึ่งสูตรหนึ่งก็จะเป็นหลักร้อยบน เอช หก นะคะ ตรงนี้เลย เอช หก ก็จะเป็นระยะยาวนะ เดี๋ยวอาจารย์สไลด์ให้ดูแป๊บหนึ่ง ตามนี้เลย ตั้งแต่งวดที่ออก ห้าสามศูนย์ นะคะ อันนี้เป็นสูตรที่อาจารย์วางให้นะ ของเก่านะคะ ห้าสามศูนย์ แล้วก็ไล่มาจะมีหลักร้อยที่เป็นสีส้มๆนี่ทุกงวดนะคะ สไลด์แบบนี้นะคะ จนถึง ยี่สิบห้า งวดนะคะ แล้วเราก็ขึ้นหน้าใหม่ ยี่สิบหก จนถึงงวดที่แล้ว สามสิบห้า งวดนะคะ ตรงนี้เลย นี่ค่ะ ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์แปดหก ลักษณะแบบนี้นะคะ จนกระทั่งมาถึงงวดนี้ สามสิบ หก งวดนี่ค่ะ สามสิบห้างวดเดินแบบยังไม่หลุดเลยนะคะ วันนี้ ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งศูนย์ งวดเก่า หกแปดเก้าศูนย์สองหนึ่ง ออก แปดหกสาม ที่เข้าเลขแปดนะคะ เข้าร้อยเข้าสิบเลยเนาะ เอาเฉพาะหลักร้อยก่อนนะคะ ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งศูนย์ อ้าว คัดลอกมาถูกต้องนะคะ สูตรที่หนึ่ง ตามนี้เลย อันนี้ระยะทั้งหมดก็ สามสิบหก งวด เขียนเอียงๆไว้งี้นะ มันจะได้พอบรรทัดนะคะ ที่หนึ่ง ต่อมาหยิบเล่มที่สอง เอช สี่ นะคะ เอช สี่ ระยะทั้งหมดก็ ยี่สิบสี่ งวดนะคะ สำหรับสูตรนี้หลุดไปถึงสองงวด ยี่สิบสี่ งวด นี่ค่ะ นี่ ตามนี้เลย หลุดแล้วเข้านะคะ แต่ว่ามันหลุดมาช่วงกลางๆเนาะ เนี่ย ตั้งแต่ เก้าเจ็ดเก้า นะคะ ตามนี้ นี่ค่ะ เก้าเจ็ดเก้า ก็ไล่มานะคะ ไปเดินดีเนาะ หลุดไปสองงวด หลุดแล้วเข้านะคะ เข้าแล้วหลุดเลย แล้วคราวนี้ตั้งแต่ หกศูนย์หก นี่ก็ยังเข้ามาทั้งหมดก็หลายงวดเลยนะคะ ณ บัดนี้ก็ ยี่สิบสาม แล้ว งวดนี้เป็นงวดที่ ยี่สิบสี่ นะคะ แปดหกสาม นะ หลักร้อยที่เป็นเลขแปดเนี่ย แปดหกสาม งวดที่แล้วอาจารย์จะประมาณจะทำให้เป็นหลักเลขแปดเนี่ยจะเอาไว้ในในแนวทางของหลักสิบเนาะ อ่ะ มันเด่นนะคะท่านผู้ชมอยู่ในหลักสิบแบบตัวเดียวเลย เออ แต่ว่ามันไม่หลุดเนาะ มันเดินนะคะ งวดนี้ก็ลองดูซิว่าหลักร้อยก็จะอยู่ในล็อกเดียวกันเลย ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันเก่าก็ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ นะคะ แปดมาแล้วจะมาแปดอีกไหมหรือจะเป็นตัวไหนนะคะ เดี๋ยวก็ว่ากันนะ เอาตัวที่มากที่สุดนะคะ ส่วนใหญ่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เนาะ ห้าหกเจ็ดแบบนับเรียงตัวนะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ยี่สิบสี่ งวด เอาต่อมาดูสูตรที่สามเลยนะ สูตรที่สามนะ เล่มสี่ หยิบมาเลยเนาะ เล่มสี่ขึ้นหน้าใหม่แล้วเนี่ย อ่ะ แปดหกสาม ปกติขึ้นหน้าใหม่ อันนี้อาจารย์มีเวลาก็เลยไปเขียนใหม่เลย ปกติอาจารย์จะต่อด้วยดินสอไว้ก่อนเนาะ อ่ะ มีเวลาก็ทำขึ้นใหม่ไปเลย อันนี้ตั้งแต่เจ็ดห้าเจ็ดนะ หน้านี้ก็หนึ่งนะ ถึง ถึงยี่สิบห้าเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็สูตรเก่านะคะ หนึ่งถึงยี่สิบห้านี่แหละ เข้าทุกงวดนะ ต่อมาเนาะ งวดนี้จะเป็นยังไงเอ่ยเนาะอาจารย์ขอตามนะ แล้วสูตรทุกพวกเลขวิ่งอะไรต่างๆพวกนั้นนะบางครั้งเราก็ต้องคัดตัวเลขไว้เนาะมันคงไม่วิ่งเข้าทุกทุกสูตรที่อาจารย์วางให้หรอกนะแต่ว่าหลักร้อยอาจารย์จะตามนะคะได้เลขอะไรก็ตามอาจารย์จะตามนะมาไม่มาไม่ทราบนะแต่จะตามหลักร้อยก่อนเพราะว่ามันจากหลากหลายสูตรแล้วจับชนกันแล้วเราได้ตัวเด่นอย่างเงี้ยชอบนะคะห้าหกเจ็ดสองศูนย์สามนะอันนี้งวดที่ยี่สิบหกแล้วนะขึ้นหน้าใหม่เนี่ยนะยี่สิบหก ห้าหกเจ็ดสองศูนย์สามนะคะตามนี้เลย ห้าหกเจ็ดสองศูนย์สามขึ้นหน้าใหม่ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยยี่สิบหกงวด ขีดไว้อย่างนี้เอายี่สิบหกงวด ต่อมา เออ สูตรที่สี่ สูตรที่สี่ก็คือ เอช หนึ่ง อยู่ไหนล่ะ เอช หนึ่ง อ่าอันนี้ระยะทั้งหมดสิบแปดงวดนะ สิบแปดงวดหลุดหนึ่งงวดนะนี่ค่ะ ห้าเก้าแปดเราไล่มานะมีหลักร้อยนะคะสีส้มๆเนี่ย มาถึงนี่เลยเก้าหกสองแล้วพอศูนย์สี่สี่เนี่ยหลุดนะคะ แล้วก็สองสองหนึ่งเข้าแปดสี่สามเข้าแปดหกสามเข้านะคะนี่ อย่างนี้แล้วต่อมาก็หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งอันนี้ก็นับเรียงตัวเหมือนกันถึงตรงนี้ก็สิบแปดงวดแล้วนะคะ หลุดหนึ่งงวดสิบแปดงวดโอเค สูตรก็แบบนี้ถ้าหลุดแล้วเข้าก็ยังพอเป็นสูตรได้นะแต่ถ้าหลุดแล้วโหเข้าบ้างหลุดบ้างหลุดหลุดเข้าแบบนี้โอ้โหแบบนี้ไม่ไหวนะเราลุ้นไม่ถูกเลยว่าต่อไปมันเออจะเข้าหรือจะหลุดวะเนี่ยอะไรเงี้ย นี่ค่ะต่อมาเรามาดูสูตรที่ห้าเอา เอช หนึ่ง เก็บไปก่อน สูตรที่ห้าก็คือ สูตร สูตร อันไหนก่อนเนี่ย อาจารย์ให้ดู ดีเนาะ สูตรที่ห้าก็ A A หนึ่งนะเออสูตรหนึ่งเฉยๆนะคะสูตรหนึ่งเล่มแรกเลยเล่มหนึ่งนะคะ เล่มหนึ่งก็ตามนี้ ปื๊ด สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ชอบอยู่สูตรหนึ่งเนาะอยู่เล่มแรกเลยนะคะอยู่เล่มหนึ่งที่ยังคงเดินดีอยู่นะคะ อ่ายี่สิบสองงวดเนาะหลุดไปหนึ่งงวดนะอ่าตามนี้เลยเดี๋ยวสไลด์ไปนะเข้าทุกงวดนะคะที่ที่เห็นสีส้มๆอ่ะแต่พอตรงนี้หลุดนะคะท่านผู้ชมหลักเลขเก้าไม่มีนะมีแต่เลขหกที่อยู่ตรงนี้นะหลุดนะ หลุดแล้วก็เข้าเลยนะคะศูนย์สี่สี่เข้า สองสองหนึ่งเข้าแปดสี่สามเข้าเลขแปดนี่นะคะแล้วก็แปดหกสามเลขแปดงวดนี้ก็ตามต่อเลยศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าแปดค่ะศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าแปดชอบในทางเลขศูนย์เลขสองเลขสี่แล้วก็เลขแปดเนี่ย เลขสองไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมเพราะมันติดตัวที่อาจารย์สไลด์ให้ดูไปคลิปก่อนๆนั้นเป็นตัวมายากนะคะแต่ถ้า ถ้าเราทำแล้วได้เด่นในหลักร้อยเราก็เราก็เอานะคะ เราก็เราก็ตามเนาะแต่เราดูซิว่าจะเป็นเลขไหนนะคะ ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าแปดเนาะ ยี่สิบสองงวด ต่อมานะ สูตรที่หก สูตรที่หกก็คือ เอ ยี่สิบแปดนะคะ เอ ยี่สิบแปดนี่ยังไม่หลุดเลยนะ ถ้าเริ่มตั้งแต่ ที่อาจารย์ขีดเส้นใต้ไว้เนี่ยอ่า นี่ค่ะ เริ่มตรงนี้เลย งวดที่หนึ่งนะคะ เอาตั้งแต่หกศูนย์สามมานะ นี่ดูตั้งแต่ตรงที่อาจารย์ขีดปื้ดนี่นะหกศูนย์สามหนึ่งยาวมายี่สิบเอ็ดงวดรวดเลยนะคะ โอ้เดินดีมากเลย เข้าแน่เลยหลักร้อย เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ช่วยอาจารย์เตือนสตินะ เอาหลักร้อยเป็นหลักนะคะ แล้วเลขวิ่งที่อาจารย์เขียนเขียนไปนั่นก็เดี๋ยวดูว่าตัวไหนมันจะอยู่ในสิบตัวไหนมันจะอยู่ในหน่วย ถ้าก็ไปตามอย่างนั้นดูนะ ก็ ก็น่าจะลุ้นมากกว่านะคะ อันนี้คือแปดหกสามใช่ไหมเนี่ยเลขแปด นะแล้วก็นี่ก็แปดสี่สามนะ นี่ไหมต่อมาก็ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดสามนี่ค่ะ อาจารย์มาคัดลอกให้ยี่สิบเอ็ดงวด ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดและสาม ทั้งหมดอ่ายี่สิบเอ็ดงวด เขียนไว้ตรงนี้นะยี่สิบเอ็ด งวด คลิปปุ๊บนี่เลยเนาะ อันนี้สูตรสุดท้ายนะ สูตรสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมยี่สิบสามงวดอ่ะหลุดหนึ่งงวด สไลด์ให้ดูนะคะเก้าเจ็ดเก้าเลยเนาะ ส่วนใหญ่จะเริ่มเก้าเจ็ดเก้านะระยะยาวนะสุดสมุดเลยนะคะ หลุดงวดที่ออกหกหกสองนะคะไม่เลขสองนี่มาในแนวทางของหลักหน่วยหลุดหนึ่งงวดที่สิบเจ็ดเนี่ยพอสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนี่โอ้โหมาดีเลยท่านผู้ชม เดินดีเลยนะ หกนี่หกหกห้าเข้าเลยเนาะร้อยสิบหน่วย เออเก้าหกสองร้อยสิบหน่วย ศูนย์สี่สี่ร้อยสิบหน่วยสองสองหนึ่งร้อยสิบหน่วย แปด อะไรล่ะสี่สามร้อยสิบหน่วย แล้วก็แปดไม่มีหกเนาะแปดสาม เข้าดีเนาะเนี่ยไม่มี หลายงวดเลยนะ อันนี้บางงวดนี้ก็เจ็ดสวยแปดดีเก้ามีศูนย์สามสี่โอ้ยดีไม่ดีนี่เข้านี่เลยเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาร์กไว้ก่อนนะสูตรนี้ ทำไงจะไม่ลืมเนี่ยมีโอกาสมาร้อยสิบหน่วยเลยเนาะ ดูตัวเลขแล้วเดี๋ยวเราไปดูหลักสิบหลักหน่วยอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมดูสิเลขที่เราคำนวณมาได้ทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย เลขเจ็ดเนี่ยยังไม่ได้สอนนะเลขแปดสอนไปแล้วนี่นะ เลขเก้ากับเลขหนึ่งสอนไปแล้วเนาะไม่เก้ากับหนึ่งนี่แหละมาตัวหนึ่งแล้วก็ เออแล้วก็เลขสี่นี่ฮะ อยู่ในนี้หมดเลยท่านผู้ชม อ๋อไม่แน่เนาะแล้วแต่ มาก็ดีเนาะยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่งวดนะ ยี่สิบสี่งวดเขียนไว้ให้ก่อนเขียนทุกสูตรเลยเอาประมาณนี้ เขียนไว้กันลืมพอไม่พอไม่ได้ดูแล้วก็ลืมจะได้รู้ว่ามันเดินยาวนะ ระยะยาวไว้ง่ายเนาะเป็นระยะยาวนี่เราก็มาลองดูนะอ่ะเดี๋ยวจะต้องลดหน้าจอ มานับด้วยกันนะ ไม่ยากหรอกเนาะมันไม่มันไม่กี่เจ็ดสูตรเองนะหนึ่ง หนึ่ง สองสาม หนึ่งสามสูตร สอง สองหนึ่ง สองสอง สองสองสูตร สาม สามหนึ่ง สามสองสามสาม สามสามสูตร โอ้ยอย่าลืมอีกสูตรหนึ่งเนาะ ไม่เป็นไรเนาะสามสามสูตรสี่อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวดูนับอันนี้ให้เสร็จก่อน สี่ สี่สี่หนึ่งสี่สอง สี่สาม สี่ก็สามสูตร หนึ่งสองสามไม่มีแล้วเนาะ ห้า ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้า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 สูตร ต่อไปหกหกหนึ่งหกสองหกสาม หกสี่หกสี่สูตรกระดอกกระเดี้ยเหมือนกันหมดเลยเนาะ เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดมีหกสูตร โอ้นี่ก็น่าหวาดเสียวเหมือนกันเนาะ เยอะอยู่นะเลขเจ็ดเนี่ย ใส่กรอบไว้ก่อน แปด แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า แปดมีอยู่ห้าสูตร เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสามเก้าสี่เก้ามีอยู่สี่สูตร ศูนย์มีศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะศูนย์มีเจ็ดสูตรนะเห็นไหมท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราก็ได้ตัวที่เด่นแล้วนะคะคือ เด่นศูนย์นะ รอง เจ็ด เออลอง เด่นศูนย์นะมีเยอะกว่าเพื่อนรองเจ็ดแล้วเดี๋ยวดูตัวนี้นี่ อืม ห้า ห้าห้าแป๊บหนึ่งนะ อาจารย์นับหมดทุกตัวไหมเนี่ย หมดแล้วนะ หมดทุกตัวแล้วมาดูสูตรนี้หน่อยนะคะท่านผู้ชม เรามาดูว่าเราจะตามเด่นล่างแบบไหนดีนะคะก็มีสูตรนี้แหละที่ยังคง หลังจากหลุดไปสองงวดกลับมาเดินนะคะนี่ ตรงนี้อันนี้แนวทางของคู่คี่นะ ตั้งแต่เลขคี่เนี่ยหนึ่งหนึ่งหกยาวมานะคะจนถึงงวดที่แล้วเนาะ แปดหกเจ็ดนะท่านผู้ชมมันเข้าอยู่นะหลุดไปสองงวดติดกันแล้วกลับมาเดินยาวเลยนะคะเดินติดต่อกันเจ็ดงวดแล้วนะคะนี่ตั้งแต่เข้ามานี่นะ งวดนี้เป็นเลขคู่นะขึ้นที่เลขหก หก แปดศูนย์สองสี่ ไหนล่ะหก แปดศูนย์สองสี่อันนี้แนวทางร้อยบนนะคะ รอบอนี่คือร้อยบนนะร้อยบนแบบคู่คี่นะ ก็จะเป็นแนวทางของเลขคู่อ่าเลขคู่ งั้นก็ตามคาดนะคะเลขคู่ก็คือเลขศูนย์เนาะมันเยอะกว่าเลข เลขเจ็ดนะ อ่ามีอยู่แค่นี้เนาะแล้ว แล้วก็ถ้าลองลงมาก็ เออห้าสูตรระหว่างแปดกับห้าท่านผู้ชม เลือกมาสักตัวหนึ่งแล้วกันเนาะเอาแปดเนาะเอาเลขคู่ ก็คือศูนย์เจ็ดและแปดตามนี้เนาะห้าไม่เอาเนาะ เพราะเป็นเลขคี่นะตัวนี้ ศูนย์เจ็ดมันนำเนาะมันหกเขียนก่อนแล้วกันศูนย์ เจ็ดสูตร แล้วก็ น้อยลงมาก็คือหกก็คือเลขเจ็ด แล้วก็เลขแปดแบบนี้แล้วกันโอเค อ่าศูนย์เจ็ดแปดแปดหลักร้อยมาติดกันแล้วสองงวดนะ ร้อยมาแล้วสองงวด แปด สี่สามก็แปดแปดสี่สามก็แปดหกสามเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็คิดว่าน่าจะเป็น เลขศูนย์ไหม เลขศูนย์ หรือจะเอาเลขแปด มันก็น้อย กว่านะ ศูนย์มันเจ็ดเนาะมันเยอะอยู่แล้วเอาตัวนี้แหละ เอาศูนย์นะคะท่านผู้ชม ศูนย์นี่ แล้วก็ตัวรองคือเอารองแปดแล้วกันอาจจะมาด้วยกันก็ได้นะศูนย์อะไรแปดอะไรแบบนี้นะ เด่นศูนย์นะ แล้วก็ตัวนี้แปดมันอยู่ตรงนี้ แล้วว่าตัวเจ็ดเนี่ยอาจารย์คิดว่าเป็นเลขคี่เนาะไม่น่า ไม่น่ามาหรอกนะ ตามคู่คี่แล้วกันเนาะ ตามนี้แหละ ตัวตัวไหนไหมที่อาจารย์ไม่ได้นับเล็งก่อน เอาหมดแล้วเดี๋ยวลองสุ่มสักตัวหนึ่ง สุ่มที่เป็น เลขอ่ะเลขแปดแล้วกันแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม แปดสี่แปดห้าอ่ะถูกแล้ว เลขศูนย์มีอยู่แล้วเจ็ดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็ เลขเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกอ่ะถูกแล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นหวยกลุ่มนะที่อาจารย์คัดมาแปดตัวแรกก็คือเลขวิ่งเนาะเลขแปดสี่ก็คือเลขวิ่งนะคะ เก้ากับหนึ่งก็คือเลขเด่นนะเด่นสองตัวมาตัวเก้าหรือว่าหนึ่งนะ แล้วก็เจ็ดนะยังไม่ได้สอนให้นะลักษณะเดียวกันแล้วศูนย์ก็คือจากเนี่ยแหละ ร้อยนี่นะคะท่านผู้ชม เรายืนศูนย์ไว้ก่อนเลยเนาะเราจะเลือกศูนย์นะคะท่านผู้ชมงวดนี้ ศูนย์หลักร้อยแล้วส่วนที่เหลือก็ปัดไปเป็นสิบหน่วยเดี๋ยวเราดูว่าถ้าสิบหน่วยไม่ตรงตรงนี้เราก็จะเลือกสิบหน่วยนะสูตรวิ่งก็มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดใช่ไหม มันไม่ได้มีแบบว่าโหต้องเข้าตลอดมันไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมอ้าวอาจารย์ทำหลักร้อยมาฝากให้เนาะ ตามคำขอเลยนะคะ นี่ค่ะ เอาแคปหน้าจอกันไว้เนาะเดี๋ยวอาจารย์ขอใส่ตรงนี้ว่าเรารอผลว่าหวยออกเลขอะไรตรงนี้ ของงวดวันที่สองมกราคมหกแปดโอเคถูกต้องนะ ถ้าหากอาจารย์เขียนผิดนะคะอะไรก็แก้ไขให้อาจารย์ด้วยนะเพราะผิดแล้วมันแก้ไม่ได้นะคะตัวเขียนแบบนี้แต่ถ้าตัวพิมพ์แก้ได้นะคะเข้าไปแก้ไขได้นะคะ อ่าตามนี้แล้วอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ